มาดูรถครับ ฮะ ล้อมันขวาง ล้อหน้าขวาง บางกล้องแล้วนี่ ล้อขวาง ต้องดึงไกลๆ รถผมจิติดได้น่ะแม่คอผมนั่นน่ะ มันบ่ทันได้ฮอดมือ200ซ้ำเนี่ย ขาดกอกกันกันบนรถบ่ สองเด้งเลยเหรอ200นี่ขึ้นแบบไหนล่ะบัดเนี่ย มาดูครับ ดึงหูมาได้สัง กู้รถไฟฟ้าครับ แล้วก็ถอยเอาเข้าไปข้างในเพื่อปักเสาครับ เดี๋ยวถามคนขับก่อนเป็นยังไง เป็นไหนนะยายรอด หวานปักจ้ะ ระวังนะสังสลิงอ่ะ ไม่ได้ยอมคอมึงเนี่ย หมุนพวงมาลัย โอ้สองเผาเนาะ ขาดสองเผาครับ ยายรอด ไอ้ดึงถอยหลังเลยได้ปะ เออ ขึ้นล้อก่อน เออ ยายรอดตั้งลำตรงๆ แล้วดึงถอยหลังเลยได้ปะ กำลังดึงพวงมาลัยให้ตรงนะครับ พวงมาลัยต้องตรงก่อนนะครับ แล้วก็วาง ไอ้ มาดึงไกลๆ เนี่ย ยายรอด ดึงไกลๆ ไปได้ปะ ดูครับ จีดึงถอยหลัง เอา คลิปเต็มไปเลยนะครับ กู้รถไฟฟ้าสองเพลา ย่างไปหน้าแล้วย่างมาหลัง ถ่ายคลิป เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเบือน ระวังไอ้พวงมาลัยตีมือเจ้าเด้อ เจ้าอย่าไปคัดไว้ เจ้าจับทางนอกไว้ เสียข่อย ข่อยเรียนมา <laughs> ถ้ามันนี่มันจะบิดตีมือเจ้าของ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมว่าสลิงขาดแท้ว่ะ แม่นบ่ โอกาสขาดมีสูงสลิง แม่นบ่ เอา ขึ้นแล้วครับ พอ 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 บ่ขึ้น ปารถ ปารถ ยื้อไกลๆ รถ ยื้อไกลๆ ยื้อไกลๆ แล้วก็ถอยหลังไปนำ เอาล้อนำไปทางหน้า หาต้นไม้ก่อนบ่ หาต้นไม้บ่ เขาสิจมนำบ่ เอาล้อนำไปทางหน้านะ ยื้อไกล เอาล้อนำไปทางบุญ สังยื้อไกลรถ ใส่อันเดียวพอ บ่ เขาสามารถดึงถอยหลังไปนำได้นะ เออ ให้สุดเลย เดี๋ยวนะครับ ผมว่าแล้วมันต้องขาด บ่ขึ้น ตายห่าเลยว่ะ เดี๋ยวตามดูนะครับว่าจะทำอะไรต่อ คอยดูคลิป EP 2 นะครับ